นี่ครับโดน นี่ครับ พิลึกกึกกือ นี่ครับไม้เดียวเลย อุ้ยดู นี่ฮะกัดไม้เดียวเลยครับกับพิลึกกึกกือสีเขียวนะฮะ นี่ครับไม้เดียวเลย ฝากผลงานมาด้วยครับนี่ครับกับหมายข้างทาง ดูตัวเล็กๆโดนหมดครับ นี่ครับดูครับไซส์เท่าด้ามเบ็ดครับไหนแน่ แดดร้อนๆนะฮะกับเป็นลึกกือครับ สีฟ้า นี่ครับไม้เดียวเลย นี่ครับไม้เดียวเลยครับ ครับไม้เดียวเลย นี่ครับไม้เดียวเลยครับกับพิลึกกึกกือนะฮะ นี่ครับไม้ที่สอง อุ้ยอยู่ข้างบนนะ นี่ครับยกขึ้นมาหลุดข้างบนพอดี กัดสีเขียวครับนี่พิลึกกือ กับปลาช่อนหมายคลองธรรมชาตินะฮะอันนี้คลองกับเพิ่งลอกมันใหม่ครับ สีน้ำตรงนี้แดงนะตรงนี้มันมีขุ่นผมก็จะตีไปขึ้นตลิ่งไปก็ ให้เหยื่อมันตกน้ำปุ๊บกัดเลยครับนี่ฮะ ปากฉีกครับยกขึ้นมา ฝากผลงานไปด้วยครับนี่กบซุปตารุ่นพิลึกกือ เก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับนี่ฮะกัดดีจริงๆครับฝากไปด้วยครับกับหมายข้างทาง สุดยอดมากครับ นี่ครับเรียบร้อยไม้เดียวเลย นี่ครับไม้เดียวเลยครับ นี่กับพิลึกกือสีเขียวนะครับเหมาะมากครับสำหรับหมายธรรมชาติ action เว้าน้ำลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับนี่ฮะ กบซุปตารุ่นพิลึกกือเก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับสุดยอดมากครับนี่ฮะ